ด้านล่างตัวนี้นะครับผมจะเป็นสเกิร์ตของ Victor นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมจะเป็นล้อแม็กนะครับ A Vampire นะครับผมลายเขากวางนะครับยางจะเป็น ดี เซนติ ยาง เอ ที นะครับผมลุยได้ครับต้อนรับตรุษจีนปีมังกรนะครับผมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมแล้วก็มี สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมจิมมี่นะครับ Ford Station ศรีนครินทร์นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นสีดำเงาผมจะพามาดูว่าของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ accessory ของแต่งเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้นะครับผมเป็น Ford นะครับคุณลูกค้า request มาว่าอยากได้อักษรนะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ผมก็เปลี่ยนให้เช่นกันนะครับ ไฟนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะทำงานร่วมกับไฟ daylight นะครับผมเป็นไฟสีส้มสามจุดนะครับผมอักษรอะคริลิกนะครับผมสำหรับตัวสปอร์ตนะครับผมคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้จะมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับครอบไฟหน้านะครับผมตัวนี้นะครับผมเราติดตั้งเป็นครอบไฟหน้านะครับสีดำเงาให้เช่นกันนะครับคุณลูกค้า ถัดลงมานะครับผม ด้านล่างตัวนี้นะครับผมจะเป็นสเกิร์ตของ Victor นะครับผมเป็นสเกิร์ตตัดกับสีเทานะครับผมตัวนี้นะครับไม่ได้เจาะตัวถังของตัวรถแต่อย่างใดนะครับผมมีโลโก้ Victor ให้ตรงนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างต่อนะครับผมว่าตัวนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างนะครับผม มาดูกันเลยครับสำหรับด้านข้างนะครับผมตรงนี้นะครับเราก็จะติดตั้งเป็นคิ้วล้อนะครับผมที่มากับชุด Victor นะครับเป็นคิ้วล้อขนาดสี่นิ้วนะครับผมอ่าสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับคุณลูกค้า ถัดลงมานะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นล้อแม็กนะครับ A Vampire นะครับผมลายเขากวางนะครับยางจะเป็น ดี เซนติ ยาง เอ ที นะครับผมลุยได้ทุกสภาพท้องถนนแน่นอนครับผมยางตัวนี้ อ่า ถัดมานะครับผมตัวนี้จะมีกล้องมองภาพด้านข้างนะครับผมทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเลย บันไดข้างนะครับผมตัวนี้ของเดิมโรงงานนะครับคุณลูกค้าก็เข้ากับตัวรถดีอยู่แล้วนะครับกันศาสตร์นะครับตัวนี้ผมติดตั้งให้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับผมเป็นกันศาสตร์อะคริลิกอย่างดีนะครับผม อ่า ประมาณนี้สำหรับด้านข้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะครับผมว่าด้านหลังคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยครับ เอาละครับผมสำหรับด้านหลังนะครับผมคันนี้นะครับผมจะติดตั้งครอบไฟท้ายให้นะครับผมตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายสีดำเงานะครับเข้ากับเซ็ตด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมไฟท้ายนะครับผมตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี นะครับผมแบบเดียวกับตัวท็อปๆเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ามีอักษรโลโก้สปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับผมอักษรเอเวอเรสต์นะครับผมติดด้านท้ายมานะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีสี่จุดเหมือนเดิมนะครับผม ถัดลงมาไฮไลท์ของเราเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับทรงท่อคู่นะครับคุณลูกค้าเป็นท่อเหลี่ยมนะครับผมสองท่อมาให้แบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่า สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับผมในช่วงนี้นะครับต้อนรับตรุษจีนปีมังกรนะครับผมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมเราก็มีให้นะครับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดเราก็มีให้นะครับผมหรือจะเป็นชุดแต่งแบบที่ผมพามาดูวันนี้นะครับเราก็มีเช่นกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ กดลิงก์นะครับผม Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือจะโทรหาผมสายด่วนนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจิมมี่ Ford Station ศรีนครินทร์นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้คลิปหน้าจะพามาดูรถรุ่นไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ